รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
It's the miracle, the miracle, miracle, the miracle อยากชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกัน กับเส้นทางมหัศจรรย์ Miracle, the miracle, miracle, the miracle อยากชวนเธอออกเดินทางไปพร้อมกัน กับเส้นทางมหัศจรรย์
สนับสนุนโดย Best International Travel and Agency ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว
เวียดเจ็ทไทยแลนด์
Xin chào เวียดนาม ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามแล้วนะคะ โอ้โห เดินทางโดยสายการบินไทยเวียดเจ็ตเนี่ย ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากเลยนะ ที่เวียดนามแบบคุ้มๆนะคะ ในราคาประหยัดก็ต้องเวียดเจ็ตไทยแลนด์ค่ะ ใช้เวลาบินไม่นานเลยรวดเร็ว สะดวกสบายและปลอดภัย จองวันนี้เวียดเจ็ตไทยแลนด์ enjoy your flying ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนามแล้วอยู่ที่ดานังนั่นเอง แต่วันนี้บุโกะไม่ได้มาคนเดียวมาดานังแบบนี้ ก็ต้องหาแขกรับเชิญที่เป็นผู้ชายมา เพราะผู้หญิงครั้งที่แล้วก็อยู่กับแอนนาเสือนะ แต่รอบนี้นะคะพาชายหนุ่มสุดหล่อมานะคะ มาเที่ยวด้วยกันอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่จอนสันค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ คุณผู้กครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ถามเลยเนี่ยมากับบุโกะแบบนี้มันต้องพิเศษกว่าบุโกะสิ
เอาจริงๆก็เป็นเป็นก้าวใหม่แล้วกันในการเปลี่ยนแปลงจากที่เคยทำมานะเอามาร่วมงานกับ
อ่า
Best International ก็จะพาแบบทุกคนนี่แหละไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ อืม
สถานที่ที่หลากหลายที่เบสมีการจัดโปรแกรมทัวร์ไป แล้วก็จะแชร์รายละเอียด
ใช่
บอกราคงราคาว่ามันพิเศษยังไง และจำเป็นต้องไปเมื่อไหร่ยังไง เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนและอย่าลืมนะ ถ้าไปนะต้องไปกับผมแล้วก็ไปกับบุโกะแล้วก็ Best International เท่านั้นด้วย
รับรองทริปนี้ที่ดานัง พี่จอนสันมีราคาดีมาบอกแน่ ๆ แล้วก็ไปเจาะลึกแต่ละที่มันตรงไหนน่าสนใจ
ว้าว
เดี๋ยวเราสองคนจะอาสาพาไป
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วตามกันไปเลยค่ะ
ไปครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปในเมืองไปเที่ยวกันเราก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาฤกษ์เอาชัยมูเตรูกันก่อนดีกว่า
ครับ เยี่ยมเลย
บริเวณนี้เรียกว่าวัดหลินอึ่งนะคะ วัดหลินอึ่งของเราเนี่ยนะคะ อย่างที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่สูงมากๆเลยนะคะ ก่อสร้างเมื่อปี สองพันสี่ เสร็จปี สองพันสิบ ใช้เวลาก่อสร้างเพียงแค่ หก ปีเท่านั้น
คือจะบอกว่าได้ฟังประวัติมาจากไกด์ท้องถิ่นนะเขาบอกว่ามีชาวประมงเนี่ยล่องเรือไปในสมัยก่อนก่อนที่จะสร้างนะเขาบอกว่าไปเจอรูปปั้นเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ออกไปแล้วก็เจอออกไปแล้วก็เจอจนมีความเชื่อว่าเฮ้ยท่านเนี่ยน่าจะมาปกปักรักษาคุ้มครองเลยรวมตัวรวมใจกันสร้างขึ้นมานะฮะแล้วก็ความสูงของเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
หกสิบเจ็ด เมตรประมาณตึกสามสิบ
โอ้โหดีมาก
ชั้น
ใช
ก็คือแม่มาอยู่ใกล้ๆเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมาก
่
และคือตามหลักฮวงจุ้ยนะ ด้านหลังติดภูเขา ด้านหน้าติดทะเลเลยคือใครมาไหว้ที่นี่เขามีความเชื่อว่าในเรื่องของการขอเรื่องสุขภาพนะ
ใช่ ค่ะ
ก็หน้าที่การงานก็ได้ครับ หรือแม้กระทั่งขอลูกก็ได้ สิ่งแรกที่ขอเลยขอสุขภาพ
บุ๊กบอกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราสุขภาพดีเราก็ทำงานได้เราก็สามารถที่จะผลิตลูกได้
อือฮึ ถูกต้อง เอาเอาอีก
เราก็สามารถที่จะทำหลายๆอย่างได้
เอาเพิ่มอีกนะ
ถูกไหม
แล้วพวกกลัวจะผลิตลูกเหรอหรือว่าอะไร
คือบุ๊กโกอยากผลิตลูกแต่หาพ่อของลูกยังไม่ได้เพราะเอิญมดลูกอยู่ต่ำกว่าคนปกติ
โอ้ดีเลยนะฮะ
ก็เลยน่าจะมีลูกยากก็เลยขอเรื่องงาน
จริงๆ จริงๆมีไปขอมดลูกคนอื่นก่อนได้นะ เอาไหมไม่เอานะ
ไม่อยากขอมดลูกอยากขออย่างอื่นมากกว่า
เออแต่เมื่อกี้นี้เห็นตอนหลับตาโอ้โหทำสมาธิส่งจิตถึงท่านใหญ่เลยขออะไร
บุ๊กโกะเป็นคนที่ขอเรื่องสุขภาพพอสุขภาพดีมันก็จะส่งผลต่อการทำงานได้
อ่า
ก็รู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ต้องเลย
สุขภาพเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้นะคุณผู้ชม
ใช่เลยครับ
มันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนเพราะฉะนั้นนะคะแน่นอนเลยค่ะคอลลาเจนอ๋อไม่ใช
ไม่ใช่
่
ทุกคนครับเมื่อกี้นี้เพิ่งไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จกำลังจะกลับไปที่รถ ปรากฏว่าสะดุดตาอยู่อีกจุดหนึ่งครับ เป็นจุดไหว้ที่สำคัญเช่นเดียวกันนะ จุดนี้คือพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งผมถามไกด์แล้วว่าประวัติความเป็นมานะก็คือเกิดจากชาวเวียดนามเนี่ยไปเที่ยวที่ไทย และเขาก็มีความศรัทธาในเรื่องของศาสนาพุทธเช่นเดียวกันครับ ก็ไปไหว้พระแก้วมรกตแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยขอพรแล้วก็สมหวังเลยนำมาสร้างไว้ที่นี่ด้วยนะฮะ ซึ่งองค์ด้านในจริงๆเนี่ยจะเป็นแก้วมรกตนะครับ แต่ตอนนี้มีการปิดทองไว้นะครับ เลยกลายเป็นสีทองอารามแบบนี้นะฮะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่มาวัดเหลียนอึ่งแล้วนะฮะควรจะต้องมาสักการะท่านด้วยนะครับ
อ่ะหิวหรือยัง
น้ำลายไหลเลยเห็นต่อหน้านี่ทนจะไม่ไหวแล้วคุณโกะ
ต้องบอกก่อนนะครับเวลามาเวียดนามเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะแบบว่ากินอะไร
เฝอ
เฟออาจจะกินแบบว่าแบบว่าบันน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้
ปออา ปอเปี๊ยะ
เราพามากินซีฟู้ดเพราะเราอยู่ที่ดานังซีฟู้ดที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นซีฟู้ดเก้าชั้นจริงๆเขาเนี่ยเขาจะเรียงเก้าชั้นเลย
อลังการ ใส่เข้าไปทีเดียวเลยเหรอมันจะมาเป็นคอนโดแบบนี้เลยเปล่า
ใช่เลยแล้วเขาก็จะเดือดเหมือนเขานึ่งกันเยอะๆอ่ะแล้วทุกอย่างสดหมดเลยต้องบอกตรงนี้สดหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปูเนี่ยปูยังเป็นๆอยู่เลย
สดมาก ยังกระดิกอยู่เลยอ่ะ
นะฮะปลากุ้งกุ้งต้องบอกกุ้งตัวใหญ่มากอันนี้กุ้ง
ปลากุ้งปลาหมึก
lobster นะกุ้งมังกรนะเออแล้วก็มีกุ้งทะเล
ล็อบสเตอร์ นี่
มีปลาหมึก
ปลาหมึกอีก
มี fried rice นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยังมีเมนูอีกเยอะแยะมากมาย เสิร์ฟแบบสไตล์ชาบูชาบู หรือว่า hot pot นั่นเอง
ฮอตพอตนะฮะ
ร้านนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ น้ำเจ้า
น้ำเจ้า
เออ น้ำเจ้านะคะ
อ๋อ
แต่เหนือสิ่งอื่นใด
ใช่ไหมปะ
มันต้องมี
นี่เลย
อะไรจิ้มเคียงนี่เลยนะคะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะจ๊ะ
เดี๋ยวขอดูมั่งขอดูมั่ง
นี่เลยจากร้านยำคุณแม่เป็นอันนี้สูตรมะนาวนะ
ร้านยำคุณแม่ ครับผม
อันนี้สูตรปลาร้า
อันนี้สุดปลาร้า
ส่วนอันนี้เป็นวาซาบิ
โอ้โหมาครบรสเลย
มีสามรสชาติ ให้คุณได้เลือกรับประทาน เวลาที่บุโกะไปกับเบสเวลาไปถ่ายรายการใช่ไหม
ครับ
เวลาเราเป็นคนไทยอ่ะมันจะติดซอส ติดน้ำจิ้ม
อ่าใช่
เวลาพกไปแล้วมันอุ่นใจ
อืม
เพราะฉะนั้นกินกับอะไรก็อร่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเริ่มรับประทานเลยเดี๋ยวเราจะทำทีละส่วนส่วนให้คุณผู้ชมให้ดูนะ
ทำให้ดูด้วย
ว่าสุกแล้วมันจะน่ารับประทานแบบไหนพูดแล้วก็กลืนน้ำลายอ่ะ
โอ้โหโคตรน่ากินเลยครับ
หิวเลยกินเลยป่ะเลยเริ่ม
เอาเลยนะจัดเลยครับ
ขอกินข้าวผัดก่อนนะ อืม
ข้าวผัดเวียดนาม
อืมอร่อยอ่ะ
ไฮไลท์
อร่อย
ปาด
กินแล้วนะโอ้โห
อุ้ย
อื
ช่ำๆ
มเอาเลยนะ
แซ่บ
พี่มันอันเข้าปากอ้อย
กินทีเดียวทั้งคำไม่เคี้ยวอือหือ นุ่มไม่
กรอบมาก
ไม่เหนียวเลย
อืม อร่อยมาก
หอยมันนุ่มไง
ของทะเลสดมาก
และถ้าเกิดว่าใครนะที่ตัดสินใจมาเที่ยวนะครับเที่ยวกับทัวร์ชัวร์กับเบสเนี่ยจะได้มาร้านนี้ด้วยมันคือร้านขึ้นชื่อของที่ดานังเลย
อื ม
บวกกับน้ำจิ้มร้านยำคุณแม่
โอ้โหมัน
น้ำยาใหญ่ย้อย
โอ้โห ดูดิแบบ มันรสนะ
อืม
เป็นไง
จี๊ดจ๊าด โคตรดีอะ
พี่จอนก่อนที่จะไปกินกุ้งถามก่อนเคยเห็นใน
ครับ
TikTok ไอ้ที่เรือมากลมๆมันอย่างเงี้ย
อ๋อเคยเห็นแวบๆใน TikTok
เรือกะละมังอ่ะ
ที่แบบเขาโยกโยกกันไปแล้วก็มีคนพายให้เราอะนะ
อืม อ่าฮะ
เออเคยเห็นเคยเห็นนะ
เดี๋ยวจะพาไปวันนี้
จริงมะเนี่ย
จริงมากับเบสจะโกหกทำไมจะพาคุณผู้ชมไปด้วยแต่ว่าตอนนี้ให้กินกุ้งก่อนอะกุ้งกับน้ำจิ้มอันนี้กินกินวาซาบิเป็นไหม
โอเค เป็นครับลาดรบกวนพี่รบกวนบุโกะลาดให้หน่อย
มาเดี๋ยวราดให้
เตรียมตัวให้พร้อม Best International พาตะลุยอียิปต์ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ เริ่มทริปที่กรุงไคโร เมืองหลวงแห่งมนต์เสน่ห์ตะลึงกับพีระมิดขั้นบันได แห่งซักคาราชมหัศจรรย์ของมหาพีระมิดแห่งกีซาเผชิญหน้ากับมหาสฟิงซ์ปริศนาแห่งทะเลทรายสัมผัสอารมณ์นักเดินทางทะเลทรายในกิจกรรมขี่อูฐชมสถาปัตยกรรมงดงามบนป้อมซาลาฮุดดีนสุเหร่าแห่งมูฮัมเหม็ดอาลี
อา เผชิญ สัม
ออกเดินทางสู่เมืองริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหลุมศพใต้ดินแห่งอเล็กซานเดรียท้ายที่ห้องสมุดอเล็กซานเดรียอันยิ่งใหญ่ศูนย์รวมความรู้แห่งโลกยุคโบราณ
ชม ปิด
ออกเดินทางวันที่
อาน
สิบถึงสิบห้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพียง
สอง แปด
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ถึง
บาท
สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลย
แปด
หรือสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
หรือ
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ ยำแซ่บๆเครื่องเน้นๆคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นัวได้ทุกวัน แซ่บซีดแบบ ทู in วัน ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกีเนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน
อี
มีทั้งหมด สอง สาขา สาขาตลิ่งชัน และวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
บี Day Coffee Best Day Best Healthy by B Day Coffee มาดามดอง ทะเลดองต้องมาดาม
พร้อมแล
พอแล้วก็ไปเลยค่ะ
้ว
ตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนนะพี่จอนเราก็อยู่กันที่หมู่บ้านมะพร้าว
ครับ หมู่บ้านมะพร้าวผมอ่านมาแป๊บๆมันเรียกว่าก้ำทานก้ำทานภาษา
กำทานหมู่บ้านมะพร้าวซึ่งเรานั่งอยู่ในเรือกระด้ง
เออ เรือกระด้งก็จริงๆอันเนี้ยมันเลยมาจากดานังประมาณชั่วโมงหนึ่งที่เรานั่งรถมาเราอยู่ที่
เราก็หลับปุ๋ยเลยนะ
อยู่ที่ฮอยอันเรียบร้อย่
ใช
เขาบอกว่าเรือเนี้ยจริงๆมันคือวิถีชีวิตของชาวบ้านเลยที่เขาจะพายอย่างเงี้ยออกไปทะเลนะแล้วก็ไปจับปลาหมึกกันที่ทะเลเลยอ่ะ
อืม มันก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะที่ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาที่มาที่ฮอยอันเนี่ยนะ
โอ้ ครับ
เขาก็จะมานั่งเรือกระด้งแบบนี้แหละออกไปริมทะเลดูสิถือว่าเป็นอะไรแปลกใหม่บุโกะนั่งครั้งแรกอะเนี่ย
เออ <laughs> น่ารักมากเลย
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นี่ เออ
แต่ตอนนี้อากาศอะเย็นสบายเลยนะเดี๋ยวบุโกะจะดูให้ว่า
ลมมาเย็นๆแต่มีแดดหน่อยนึง
ตอนนี้นะที่เวียดนามที่ฮอยอันนะอากาศประมาณเดี๋ยวยี่สิบห้าองศา
ก็โอเคเลยนะเหมือนผมเหมือนผมเปิดแอร์ที่ห้องนอนเลย
นี่ไงฮอยอัน ฮอยอันยี่สิบห้าองศาเธอ
เหมือนเออเหมือนแดดมันจะแรงนิดนึงแต่ว่ามันไม่ร้อนมันมีลมเย็นๆมามีไอเย็นๆมา
เออ
ดีมากจริงๆอะฮอยอันอะผมเคยมานะแต่ว่าผมไม่ได้มาที่หมู่บ้านนี้แต่ผมไปเป็นเหมือนแบบเป็นเมืองวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาขายของกันผมถ่ายละครเรื่องฮอยอันฉันรักเธอเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วถือว่าเจริญขึ้นเยอะมาก
อ่าฮะ
ตอนนั้นยังเป็นแบบชาวบ้านจริงๆขี่มอไซค์กันวุ่นวายแล้วก็เวลาขึ้นมอไซค์นี่เขาห้ามแบบเวลาเราจะข้ามรถมออ่าเวลาจะข้ามถนนอะเราห้ามหยุดนะไม่งั้นมอไซค์เขาจะชนเราเราต้องเดินแบบไม่สนใจเหมือนไม่มีมอไซค์อยู่ตรงนั้นอะ
ถ้ารถจะชนก็คือเราต้องเดินไปเลยต้องไม่ไม่ต้อง stop เขาจะหลบเราเอง
เดินไปเลยเดินไปเลยใช่ ใช่ ภาษาเวียดนาม
เออเวียดนามเวียดนาม language
กาเมินกา เมิน
Cảm ơn cảm ơn cảm ơn อ่า
กา เมย
cảm ơn
กาเมย
แปลว่าขอบคุณอ่า cảm ơn หอยเหี่ยวอ่ะ
กาเมยขอบคุณ อ้าว
ไม่ใช่ละไกด์หลอกกูละ
<laughs> เออ
Cảm ơn
ไม่อะ
cảm ơn เหรอขอบคุณ cảm ơn
กาเมย
ขอบคุณ
กาเมิน กอเมิน
Cảm ơn Cảm ơn เออ Cảm ơn ขอบคุณ
กาเมิน
thank you cảm ơn
เอาแล้ว
เออเก่งอ้าว
เชลเชล
อ่า เก่งมาก เขามีหกมือ เขามีหกนิ้วเหรอ ถามจริง
สุดยอดมากได้ feel เหมือนเล่นสวนสนุกด้วย <laughs> มันหมุนติ้วๆแล้วแรงอ่ะโคตรมันเลยถ้ามาต้องลองนะทุกคน
เขามีนิ้วเยอะ ถ้าอยากมาแบบนี้นะคะ
อ่า
มาที่ฮอยอันมานั่งเรือกระด้งแบบนี้แนะนำเลยว่าให้มากับ Best International นั่นเอง
ถูกต้อง
ทุกทริปทุกทัวร์
ใช่
เรามีหมดจัดเต็มแบบ Exclusive เลยเรือกระด้งแบบนี้เรา Exclusive มาเล่น
เล่นจริง
ตรงที่ไม่มีคนเหรอ
เล่นจริงลงจริงหมุนจริงอ่า
อ่า จริงๆเขามีโชว์หว่านแหจับปลาด้วยนะแต่บุกว่าเขาจับจริงๆนะเป็นอาชีพเขาอะ
ได้หมดเลย นะเออจับจริงนะเป็นแบบเออน่าจะหาชาวประมงจริงๆ
เป็นชาวประมงอย่างเงี้ยเนาะ ชนหน่อย
เชียส หวานเจี๊ยบ
Oh my gosh
หวานเจี๊ยบ
หรอ
มะพร้าวที่นี่ทำไม
รสชาติดีมากเลยอ่ะ Oh my gosh
อันนี้หวานทำไมมีเหลือก่อนนะ บุ๊คโกะพาผมมาที่ไหนเนี่ยบรรยากาศใช้ได้เลยเนี่ยติดแม่น้ำอย่างนี้เลย
คือจะพามาดูพวกเครื่องปั้นดินเผา
วิถีชีวิตชาวบ้าน
ปั้นหม้อรอ
อ๋อชื่อร้านเขาร้านปั้นหม้อรอผัวนะเดี๋ยวเราจะไปจกหม้อเขากันครับ
อืมใช่ ถือว่าเป็นงานศิลปะนะคะในแถบที่เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆจริงๆเรารู้สึกว่าอ้าวจะมาทำไมอ่ะที่เมืองไทยก็มีเรามาเสพให้รู้ว่าบ้านเขากับบ้านเรามันแตกต่างกันยังไงแล้ววิธีการปั้นการเอ่ยบ้านเราอาจจะเป็นคนแก่ๆปั้นใช่ไหมแต่เมื่อกี้บุโกะแอบเห็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนะปั้น
อืม อ่ะฮะ อยากจะปั้นน้องเขาด้วยไหมหรือว่า
อยากจะไปช่วยปองปั้น
อ๋อ
จับปั้นจับปั้นดิน
<laughs> จะปัดปั้นดิน
น้องปั้นรูปอะไรอยู่จ้าเก่งมาก very good very good good boy เออ
อ่า โห อย่างนี้เขาทำอย่างนี้ผมอยากลองมั่งได้ไหม
เอาตีทำให้เนาะ
มอมอเตอร์ตีนอ่า
อันนี้เป็นแบบว่า automatic
เอาตัวมี
เขาก็เก่งของเขาเนาะโอ้ เออ
แป๊บเดียวแล้วเสร็จ บีบแล้วกด ฟาบ
เออเขาก็ทำของเขาเก่ง
เรียบร้อย
เฮ้ย
ทำไมมันเร็วมากเลยมาเดี๋ยวผมขอลอง
มา I can try
ฝีมือปั้นหม้อผมนะฮะ
เออ
มันไม่มีแบบใครพากให้ผมเลยแบบมาบอกเราว่าทำยังไงกดอะไรยังไง
นี่ไงเนี่ยทำไปเลยแล้วแต่จินตนาการของเรา
อ๋อเหรอ
นะคะ ขอโทษนะไปแกล้งน้องเขาเดี๋ยวน้องก็ด่าหรอก
<laughs> ไม่ได้อะมันไม่ขึ้นอะทำไงดี
อย่าไปใส่น้ำเยอะ
มันหลุดมันหลุด มันแตกเมื่อกี้มันแตก
แต่ดูจากทรงแล้วพี่จอนสันเราซื้อเอาเหอะ
มันไม่ขึ้นอะเออ <laughs> ซื้อ
ซื้อเอาเหอะจริงๆรูปทรงแล้ว
ซื้อเถอะ
โอเค you thank you so much
โอเค
good boy มัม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  good boy
โคลกโคลก you know โคลก in Thailand โคลก
อ่ะพอเถอะ you ซื้ออุดหนุนเขาเถอะเออ
ป้ายโอเค โอเคซื้อ
thank you so much นะขอบคุณว่าไงนะขอบคุณกำเอิญกำเอ
thank you เฮ้ กำเอิญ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 กำเอ
ิญกำเอิญเอิ
ญกำเอิญกำเอิญเย
อเนี่ยเห็นเวลาไปแกล้งเขากำเอิญได้ไงแหละเขาก็กำหรอกนะคะ
้
จากหมู่บ้านดินเผาเมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้เนี่ยเรานั่งเรือ
ครับ อืม
จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องนั่งเรือก็ได้เรานั่งรถยนต์ก็ได้
นะ ใช่
แต่เพื่อความอินดี้ของพวกเราและอยากให้เห็นวิถีชีวิตจริงๆเราก็เลยได้เช่าเรือ
นะ ครับ
เพื่อจะนั่งเรือลำนี้นะคะไปที่หมู่บ้านฮอยอันซึ่งใช้เวลาจากหมู่บ้านดินเผาเนี่ยประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีใช่
เพื่อจะไปถึงหมู่บ้านตอนนี้อากาศเย็นสบายประมาณยี่สิบสององศา
ใช่อยู่ อยู่กลางแม่น้ำเลยอ่ะไม่ได้คือต้องบอกว่าความสำคัญของฮอยอันเนี่ย
ใช่
ประวัติศาสตร์ของเขาคือได้รับเป็นเมืองมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเลยนะฮะแล้วก็คือเป็นหมู่บ้านแห่งโคมไฟนี่แหละเลยเห็นโคมไฟประดับประดาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นเมืองที่มีวิถีชีวิตน่ารักมากนะฮะ
เตรียมตัวให้พร้อม Best International พาตะลุยอียิปต์ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ เริ่มทริปที่กรุงไคโร เมืองหลวงแห่งมนต์เสน่ห์ตะลึงกับพีระมิดขั้นบันไดแห่งซักคาราชมมหัศจรรย์ของมหาพีระมิดแห่งกีซาเชิญหน้ากับมหาสฟิงซ์ปริศนาแห่งทะเลทรายสัมผัสอารมณ์นักเดินทางทะเลทรายในกิจกรรมขี่อูฐชมสถาปัตยกรรมงดงามบนป้อมซาลาฮุดดีนสุเหร่าแห่งมูฮัมเหม็ดอาลี
อา เผชิญ สัม
ออกเดินทางสู่เมืองริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหลุมศพใต้ดินแห่งอเล็กซานเดรียท้ายที่ห้องสมุดอเล็กซานเดรียอันยิ่งใหญ่ศูนย์รวมความรู้แห่งโลกยุคโบราณ
ชม ปิด
ออกเดินทางวันที่
อ่าน
สิบถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพียง
แปด
ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ถึง
สาด
สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดโปรแกรมหรือติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยสามารถจองโปรแกรมได้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
แปด หรือ
ยำคุณแม่อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้ถ้าอยากให้อร่อยต้องยำคุณแม่ ยำแซ่บๆเครื่องเน้นๆคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ นัวได้ทุกวัน แซ่บซีดแบบ ทู in วัน ดื่มด่ำกับคาเฟ่สไตล์ตุรกีเนรมิตโฉมเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน
นี่
มีทั้งหมด สอง สาขา สาขาตลิ่งชัน และวันนิมมานเชียงใหม่ เพราะความสุขเริ่มต้นได้ที่ร้านยำคุณแม่
เมืองฮอยอันเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่โบราณ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ colonial
โคโลเนียล
เป็นบ้านเก่าตึกเก่าสไตล์วัดจีน
อ
อืืม
ม
มันดูแล้วรู้สึกคลาสสิกมาก ๆ เลย วายมันดีจริง ๆ
ใช่
ซึ่งบุโกะว่าจริง ๆ แล้วเวียดนามก็ได้อิทธิพลจากจีนเยอะเพราะคนเวียดนามบางกลุ่มยังพูดภาษาจีนได้เลย
ครับ
ซึ่งลักษณะของฮอยอันที่สร้างโดยพ่อค้าญี่ปุ่นในศตวรรษที่ สิบหก เนี่ย มันก็จะถือว่ามันก็จะมีอะไรที่มันเป็นแบบคลาสสิกนั่นเอง
คลาสสิกเออแล้วก็จะเห็นนะ
เนาะ
จุดเด่นของเมืองฮอยอันอย่างที่บอกคือเมืองแห่งโคมไฟ
ใช
ก็จะเห็น่ว่าบ้านลาบ้านช่องของเขาเนี่ยจะตกแต่งด้วยโคมไฟเต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนอ่ะถ้าฟ้ามืดอ่ะน่าจะสวยกว่านี้อีกมากเลยเออ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสตรีทฟู้ดของบ้านเขา
เออเนี่ย
ถือว่าโดดเด่นมาก
เขาเรียกอะไรหาบเหรอหาบแบบจะเห็นแบบ
ๆหาบเล่หาบลอย
หาบเล่อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
หาบแผงแผงหาบลอย
ขายน้ำแข็งใสหาบลอยเฉากงเฉาก๊วยขนมหวานอะไรดูหน้าโดนไปหมดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวพวกกูจะสั่งก๋วยเตี๋ยว มาให้พี่จอนกิน
ก๋วยเตี๋ยว ยุ้ยน่าลอง
เดี๋ยวพอเดี๋ยวเรากินอะไรจุบจุบจิบจิบรอตะวันตกดินหมดก่อนเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเรือ
อาจจะ
เพราะเขาบอกว่าเรือในในในลำน้ำนี่เนาะจะมีแสงไฟสวยงามมาก
ดู แสงไฟ ว้าว
เลิศ
น่าโดนมากๆเลย
ของบุโกะคือก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ใส่ซีอิ๊วดำอ่ะเมื่อคือใช่เลย
โดนเหรอ เหรอ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนเส้นหมี่เหลืองใหญ่ๆบ้านเราหมี่ใหญ่นะแต่ก็มีน้ำมาด้วยอ่ะเดี๋ยวลองชิม
มีกุ้งมีเกิ้งด้วยนะ
เขาเรียกหมี่ขวงหมี่ขวง อร่อย มันกลมกล่อมอ่ะ
พี่ลองกินบุโกะมั้ย
หวานหวานเค็มๆลงตัวพอดี
อร่อยอ่ะของบุโกะอร่อยมากบุโกะบอกเลยลองชิมดู
ต้องต้องลองต้องลอง เกาเหลา
เกาเหลาเนี่ยที่มีไม่ที่มีเต้นอ่ะ ถึงเวลาละมันเริ่มเดินผ่านตลาดนัด
ต้องโดนอ่ะอันนี้ต้องโดนนะ street food
นี่คืออะไรอ่ะ
street food เวียดนาม
หลาบเสืองเอาคนละอันแล้วกันเนาะ
ได้ได้คนละรส ใส่ผงไหมใส่ผงไหม โอ้โห โรยหมดซอสเซิร์ชชีส
พี่จอนแต่ข้างในอ่ะมันเหมือนหมูมันเหมือนกุนเชียงนะ
กุนเชียงเหรอ
เอ
เอาลองดูป้าบ
อ มันอร่อยแปลกๆอ่ะ คือมันใส่เหมือนหม่าล่าเธอ แล้วมันก็ใส่ผงชีสด้วยอ่ะ
อันนี้พริก
เฮ้ยไม่เผ็ดนะ
โอเค
คุณพี่นี่ไม่ใช่เนื้อสุนัขใช่ไหมเนื้อหมูใช่ไหม
<laughs> หลอนก่อนทีแรกนี่ของผม
ที่นี่จะกินก็ต้องเช็คนะเพราะเขามีเนื้อหมาขายนะเธอชนหน่อยชนหน่อย
ไปเชียด หมูกุนเชียงมากกว่าใช่กว่าสายอืมดี ดีไปดูกันต่อ
ข้างหลังสะพานนะคะนี่ซึ่งสร้างโดยพ่อค้าชาวญี่ปุ่นในศตวรรษที่สิบหก
อ่าฮะ โคตรนานนะหลายร้อยปีเลย
เพราะอะไรเขาถึงสร้างจ๊ะ
คือจริงๆแล้วมีพ่อค้าฮะชาวญี่ปุ่นนะครับผมเมื่อก่อนนี้เขาก็ทำงานเขาเรียกทำการค้าขายกันตรงนี้มันเป็นคลองที่มันกั้นขวางไว้แล้วมันค้าขายกันลำบาก
ใช่ อืม อืม
ชาวญี่ปุ่นที่เป็นพ่อค้าเลยลงมือครับสร้างสะพานตรงนี้ครับเพื่อให้ทางมันเชื่อมถึงกันจะได้ค้าขายกันสะดวกขึ้นจนปัจจุบันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฮอยอันไปแล้ว
อ่า ตรงนี้ก็คือญี่ปุ่นอ่ะดูนะส่วนตรงนี้คือจีนตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกอ๋อแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแหละคนโคตรเยอะเลยอ่ะถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะมาท่องเที่ยวแบบนี้แน่นอน
ใช่อ่ะ จีน ที่สิบหกนะฮะ คนเยอะมาก น่าสนใจมาก ครับ
นึกถึงทัวร์
Best International ครับเที่ยวกับทัวร์ชัวร์กับ
อื ม
Best
ได้แล้วอ่านออกเสียงว่า
ได้แล้ว บังจางเหนือง
บังจังเหนือง
ใช่
มีหมูไก่เนื้อ
เนื้อนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเนี่ยเขาจะเรียกว่าพิซซ่าเวียดนาม
บุโกะไปสอบถามเขาแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่อาหารพื้นถิ่นพื้นฐานหรืออาหารประจำชาติก็คือเหมือนเขาฟิวชั่นคิดขึ้นมาแล้วก็ทำกินกันแต่แป้งเนี่ยเป็นแป้งแป้งเวียดนาม
ครับ อ่า อืม ลองไหม เอาป่ะชวนเชียส
ชนอะ บางจังเหนือง
บังจางเหนือง บังจางเหนือง
อุ้ย
อืม
อร่อย เฮ้ยตอนเวียดนามอร่อยเนี่ย ตอนนี้อร่อยเลยอ่ะ
ถึงเครื่องแล้วถึงเครื่องแล้ว
อุ้ยตอนนี้อร่อยจังเลยอ่ะ ก็เกือบหมดอยู่นะหนู บางสายเหนือง อื
เออคือจะบอกว่าพอ
ม
พระอาทิตย์ตกดินท้องฟ้ามืดมันเหมือนถูกปลุกให้ตื่นด้วยสีสันของโคมไฟรอบเมืองเลยอะสีสันสวยงามมาก
โอ้ใครจะไปเชื่อเนาะ
หลากสีสันเลยดีจังมาถ่ายรูปมาสวยได้แหละโรแมนติกมาก
ดูสิ เชื่อแล้วว่าเมืองฮอยอันเนี่ยเป็นเมืองของโคมไฟ
อืม
โคมไฟเยอะจริงๆตอนแรกเราเอ้ยจะลงมาลอยในเรือทำไมต้องมานั่งเรือทำไมอ่ะมันอยู่ข้างบนก็สวยแล้วเออพอลงมานั่งจริงๆสว่ยจริงๆด้วย
ถูก เออใช่ไหม ใช มันคนละ feel กันเลยกับตอนกลางวันนะครับ
อืมตื่นเช้าๆมาอาหารนี้อร่อยมากแล้วร้อนมีบุฟเฟ่ต์นานาชาติ
อือหือ
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมคะพี่
สบายมากเลยหมอนเขาแบบสี่ใบผมจองคนเดียวเลย
มุโกะเอาหมอนมาแบบ
หนุนหมอนใหญ่แล้ว
ใช่แล้วกอดหมดเลยนะคะ
กอดกันกลางเออ นุ่ม แล้วห้องน้ำเซ็กซี่มากนะฮะ
ใช่มีสองฝั่งเนาะแบ่งไปนะคะต้องขอขอบคุณที่พักดีๆแบบนี้ที่ Novotel ดานังนะติดแม่น้ำฮันแบบนี้เลย
ใช่เลิศมาก เปิดหน้าต่างออกไปนะเมื่อคืนนี้อากาศดีมากเย็นกำลังสบายเลยแล้วมองไปเห็นวิวทั่วทั้งเมืองเลย
อืม
พูดถึงแบบนอกจากที่มีอาหารเช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูวิวสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันโอ้โหเผื่อเจอแบบสาวๆเวียดนามกำลังว่ายน้ำอยู่ตอนเช้า
หรอ ดีมาก อ่ะพี่เดี๋ยวผมไปดูหนุ่มๆซิว่าเขามีไหม
<laughs> เออ
นะกันเนาะ
ดีมากเลย
ดี วันนี้ต้องขอขอบคุณที่พักสบายๆนอนหลับแบบนี้นะคะแล้วก็วิวสวยๆอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะขอขอบคุณนะคะ
ครับ ใช่เลย
Novotel ดานังค่ะ
ส่วนผมนะต้องขอขอบคุณสายการบินเวียดเจ็ตไทยแลนด์ Enjoy Flying ด้วยนะฮะให้เราบินสบายมาถึงที่อย่างปลอดภัยเลยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันทริปวันนี้จะไปไหนกันต่อต้องรอติดตามกับเราสองคนนะคะกับรายการ The Miracle เปิดโลกเที่ยวนะคะ รับรองจัดเต็มแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับ
วันนี้นะคะต้องบอกก่อนขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่ติดตามเราสองคนนะคะกับรายการ
ผมขอบคุณ
The Miracle เปิดโลกเที่ยวนะคะทางช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวีนั่นเองนะคะ อาทิตย์หน้าจะพาไปไหนแน่นอนก็ยังอยู่ที่ดานังอยู่แต่จะพาไปเที่ยวตรงจุดไหนต้องรอติดตามเราทั้งสองคนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ถูกต้อง สวัสดีครับเจอกันครับ
ความสนุกของเวียดนามยังไม่หมดเท่านี้ บุ๊คโกะ ธนัชพันธ์และจอนสัน พานั่งกระเช้าลอยฟ้าสู่ดินแดนแห่งหมอกบานาฮิล จะสนุกมันขนาดไหนห้ามพลาดใน The Miracle เปิดโลกเที่ยว ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี กดเลข สามสิบสี่ ค่ะ
Amarin Tiwi.